สวัสดีครับเด็กๆ วันนี้เรามาเรียนวิชาสุขศึกษาระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ห้า เรื่องเพศวิถีศึกษาจัดทำโดยคุณครูสันติชัย ศรสุขเจริญ โรงเรียนวัดประชารังสรรค์ สังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดนนทบุรี เพศวิถีศึกษา นะครับ วันนี้เราจะมาเรียนการเปลี่ยนแปลงทางเพศนะครับ และการเปลี่ยนแปลงทางด้านร่างกายนะครับการเปลี่ยนแปลงทางเพศในวัยเด็กตอนปลายจนถึงวัยรุ่นวัยรุ่นนะครับ จะมีการเปลี่ยนแปลงทางด้านร่างกาย จิตใจอารมณ์และสังคมนะครับ ในทั้งเด็กชายและเด็กผู้หญิงนะครับ อย่างเห็นได้ชัดเจนเลยนะครับ เมื่อถ้าเปรียบเทียบนะครับ เมื่อสมัยตอนนักเรียนยังอยู่ประถมหรืออนุบาลนะครับ ประถมป หนึ่ง ป สอง ป สาม เนี่ย นักเรียนเวลาเล่นกันสังคมของนักเรียนเนี่ย ก็คือจะเล่นร่วมกันนะครับ ทั้งเด็กชายและเด็กหญิงแต่พอเริ่มโตขึ้นนะครับ เริ่ม ป สี่ ป ห้า นะครับ นักเรียนเริ่มมีการแบ่งแยกเพศแล้วนะครับ เวลานักเรียนจะเล่นเนี่ย นักเรียนก็จะเล่นเพศชายกับเพศชาย เพศหญิงกับเพศหญิงจะไปเล่นด้วยกันนะครับ จะไม่เล่นรวมกันแล้วนะครับ จะแบ่งแยกแล้วนะครับ นี่คือการเปลี่ยนแปลงทางเพศอย่างเห็นชัดเจนเลย ต่อไปการเปลี่ยนแปลงทางด้านร่างกายนะครับ การเปลี่ยนแปลงทางด้านร่างกายของเด็กชายจะช้ากว่าเด็กผู้หญิงนะครับ ประมาณ หนึ่งถึงสอง ปีนะครับและการเปลี่ยนแปลงทางด้านร่างกายของเด็กผู้หญิงนั้นนะครับ จะเห็นได้ชัดเจนมากกว่าเด็กผู้ชายนะครับ เช่น เด็กผู้หญิงเนี่ยจะมีส่วนสูงสูงกว่านะครับ จะมีร่างกายที่พัฒนาการอ่ามากกว่า เช่น มีหน้าอกสะโพกผาย มีประจำเดือนประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวคุณครูจะพานักเรียนไปดูนะครับ การ์ตูนแอนิเมชันเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงทางด้านร่างกายของเด็กผู้ชายและเด็กผู้หญิง และเรื่องการดูแลสุข สุขภาพด้วยนะครับ เดี๋ยวนักเรียนไปดูกันเลยดีกว่านะครับ แล้วเดี๋ยวเรากลับมาพบกันนะครับ นะครับ โอเค
เฮ้ยส่งมาส่งมาส่งมา
เฮ้ยเป็นไงนาย
เฮ้ยเป็นไง
หืมเป็นไง
ได้การหรือเปล่าได้เรื่องไหม
เฮ้ยของเราได้เมื่อคืนโหยทำแทบตายอ่ะ
สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนเป็นไงกันบ้าง ปิดเทอมไปเที่ยวเล่นสนุกที่ไหนกันมาบ้างคะ เอาละจ้าเดี๋ยวคุณครูจะให้ออกมาเล่าทีละคน แต่ว่าเรามาเริ่มเรียนวิชาสุขศึกษาเรื่องเพศศึกษากันนะคะ เอ นักเรียนรู้สึกตัวกันไหมคะว่า นักเรียนหญิงและนักเรียนชาย เริ่มมีการเปลี่ยนแปลงทางด้านร่างกายอย่างชัดเจนขึ้นแล้ว
อืม เย่
ถ้าอย่างนั้นในวิชาแรกของการเปิดเทอมวันแรก ครูมีงานให้นักเรียนส่งภายในคาบค่ะ คุณครูจะให้เวลา สามสิบ นาทีเข้าห้องสมุดไปค้นคว้า
เย่
แล้วจับกลุ่มมาเล่าสรุปสิ่งที่นักเรียนไปค้นคว้ามาได้ ดีไหมคะ
ครับ
ค่ะครูขอตั้งหัวข้อที่เราจะพูดคุยกันเกี่ยวกับการพัฒนาการทางเพศ
ครับ
และสุขอนามัยทางเพศสำหรับนักเรียนที่ควรรู้แล้วกันนะคะ
เฮ้ย เราว่าเราไปหาอะไรสนุกสนุกเล่นกันดีกว่านะ ไม่เห็นต้องมาหาหนังสืออะไรไปสรุปให้ครูฟังเลยอะ เอาน่า ครูให้เวลาตั้งครึ่งชั่วโมง เดี๋ยวอีกสิบนาทีสุดท้าย เราเดินมาห้องสมุดหาอะไรก็ได้ จะไปยากอะไร ก็แค่บอกว่าจากทารกก็เป็นเด็ก โตมาหน่อยก็เดินได้ แล้วก็เข้าเรียน แล้วก็เป็นวัยรุ่นทำงาน แล้วก็แก่ แค่นี้เอง อ้าว แล้วเรื่องสุขอนามัยล่ะ ปัดโธ่พวกนายไม่อาบน้ำกันหรือยังไง ก็อาบน้ำฟอกสบู่ทุกวันแค่นี้เอง
อืม
อื ม
อืม
อืม
เอ วันนี้เรามี card fighting มาด้วย แม่เราเพิ่งซื้อให้เมื่อวานน่ะ มาเล่นกันเถอะ เฮ้ย เป็นไงนาย
ไงเป็นไง
หืม
ได้
ได้ข้อมูลหรือเปล่าได้เรื่องไหม
เป็นไง
เฮ้ย ของเราได้เมื่อคืนโอ้ยทำแทบตายเหรอ
เป็นยังไงบ้างคงได้อะไรมาเล่าให้ครูฟังเยอะเลย อ่ะ เคน กลุ่มเคนมีกี่คนคะ ออกมาเป็นกลุ่มแรกเลยละกัน
นี่ นี่นายนั่นแหละ นายออกไปพูดเลย
ไหนเป็นหัวหน้าอะ
นายแหละ
เฮ้ยนาย
อืม
นายแหละ
ใช่ใช่ ไหนไปสิ
เออคือว่า
ไม่อะนายอะ
อืม
จะจากทารกก็กลายเป็นเด็ก แล้ว
หยุดก่อนค่ะนี่กลุ่มของเคนไม่ได้ไปค้นคว้าข้อมูลมาใช่ไหม
แล้ว
และมัวแต่ทำอะไรกันอยู่ ครูจะให้เวลาอีกหนึ่งวันพรุ่งนี้มาอธิบายให้เพื่อนๆฟังด้วย พร้อมกลุ่มของใบเฟิร์น
น้ำ
แต่ว่าตอนนี้ครูจะทำโทษกลุ่มของนักเรียน เนื่องจากไม่ปฏิบัติตามงานที่ครูมอบหมายให้ไม่น่าเลย
โอ้ยไม่น่าเลยอ่ะ
นายนั่นแหละ
นายนั่นแหละผิดนายแหละ
นายแหละ
อืมนายแหละ
นายแหละ
นายอะ
โอ้
ทำได้ดีกว่าอีกเชอะ
แล้วเราจะทำยังไงกันดีล่ะเนี่ย พรุ่งนี้จะเอาอะไรไปพูดอ่ะ ถามพ่อแม่จะรู้ไหมนะ แล้วมันมีอะไรมากกว่าที่เรารู้เนี่ย เฮ้อ
ไม่ต้องตกใจ พี่ชื่อแรบบิทเป็นกระต่ายจากหนังสือสุขศึกษา จะมาช่วยไขปัญหาเกี่ยวกับเพศศึกษาให้กับเคนเอง วัยแรกรุ่น คือเด็กอายุประมาณ สิบ ปีขึ้นไป มีการเปลี่ยนแปลงด้านร่างกายและจิตใจ เพื่อปรับตัวให้พร้อมเข้าสู่วัยรุ่น เด็กวัยน้องๆเนี่ย จะมีการเจริญเติบโตอย่างรวดเร็วเป็นพิเศษเลยละ เช่น การเปลี่ยนแปลงของเพศชาย มีหนวด มีขนขึ้นที่รักแร้ หน้าอก และอวัยวะเพศ มีเสียงแหบ มีส่วนสูงเพิ่มขึ้น แขนขายาวขึ้น มือและเท้าใหญ่ขึ้น จนบางทีทำให้เรารู้สึกเก้งก้างหยิบจับข้าวของก็มักจะทำตกหล่นบ่อยๆเพราะการเจริญเติบโตของอวัยวะยังไม่สัมพันธ์กันอาการแบบนี้เป็นกันทุกคนครับ แต่จะแสดงออกช้าเร็วมากหรือน้อยก็ขึ้นอยู่กับการปรับตัวของน้องๆแต่ละคนและในการเจริญเติบโตทางร่างกายของเด็กหญิงจะเร็วกว่าเด็กชายเล็กน้อย มีขนขึ้นที่หัวหน่าวหน้าอกและสะโพกขยายขนาดขึ้น ส่วนการพัฒนาการทางเพศของเด็กผู้ชายและเด็กผู้หญิงจะแตกต่างกันซึ่งเกิดจากการทำงานของฮอร์โมนเพศชายและฮอร์โมนเพศหญิง เด็กผู้ชายเมื่อเข้าสู่วัยรุ่นอัณฑะจะได้รับการกระตุ้นให้มีการสร้างฮอร์โมนเพศชายหลายชนิด ที่สำคัญคือเทสโทสเตอโรนทำหน้าที่ควบคุมพัฒนาการในความเป็นชายส่วนเด็กผู้หญิงเมื่อเข้าสู่วัยรุ่นรังไข่จะได้รับการกระตุ้นให้มีการสร้างฮอร์โมนเพศหญิงหลายชนิดแต่ที่สำคัญคือเอสโตรเจนทำหน้าที่ควบคุมพัฒนาการในความเป็นหญิง อวัยวะเพศชายเป็นอวัยวะสืบพันธุ์ที่มองเห็นได้ชัดเจนจากภายนอกคือองคชาตและลูกอัณฑะส่วนของเด็กหญิงค่อนข้างจะเร้นลับถึงแม้จะเห็นได้จากภายนอกคือหัวหน่าวและแคมใหญ่เท่านั้นแต่อวัยวะสำคัญที่ทำหน้าที่สืบพันธุ์จริงๆอยู่ภายในร่างกายคือช่องคลอดมดลูกท่อนำไข่และรังไข่ครับ อาบน้ำทุกครั้งควรล้างอวัยวะเพศด้วยน้ำและสบู่ทุกวันอย่างน้อยวันละสองครั้งและไม่ใช้ผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดจุดซ่อนเร้น
อืม ก็แค่อาบน้ำฟอกสบู่ ก็น่าจะโอเคแล้วนะ
โดยเด็กชายทำความสะอาดโดยรูดหนังหุ้มปลายองคชาตขึ้นมาให้ส่วนหัวอวัยวะเพศโผล่ตรงนี้จะมีสารข้นเหลวหรือขี้เปียกติดอยู่จึงต้องทำความสะอาดล้างให้หมด และจากนั้นซับให้แห้ง สำหรับเด็กหญิง หลังทำความสะอาดล้างแล้วให้ใช้ผ้าสะอาดอ่อนนุ่มซับให้แห้งระวังอย่าเช็ดแรงเกินไปจะเกิดเป็นแผลได้และหลังจากการขับถ่ายปัสสาวะและอุจจาระก็ควรล้างทำความสะอาดทุกครั้ง ในเด็กหญิงให้ทำความสะอาดจากอวัยวะเพศไปถึงทางทวารหนักเพื่อไม่ให้เชื้อโรคจากทวารหนักติดต่อมายังช่องคลอดส่วนหนึ่งของอวัยวะเพศหญิง
ควรสวมเสื้อผ้าที่ไม่มีกลิ่นอับชื้น สวมกางเกงชั้นในให้ขนาดพอดี ไม่คับแน่นจนเกินไป และไม่ใช้ผ้าเช็ดตัว เสื้อผ้า เครื่องนุ่งห่ม ปะปนกับผู้อื่น หากเพื่อนๆเกิดความสงสัย หรือเกิดสิ่งผิดปกติกับอวัยวะเพศ ควรปรึกษาผู้ปกครองหรือคุณครูครับ จบการรายงานแล้วครับ
เย้
ว้าว
อื
อู้
ม
เบ้
เฮ้ยส่งมาส่งมาส่งมา
รับนะ
เอามานี่
เป็นไงมั่งครับเด็กๆนะครับ จากการดูการ์ตูน แอนิเมชันนะครับ เรื่องการเปลี่ยนแปลงทั้งเพศชายเพศหญิงและการดูแลนะครับ เรามาดูสรุปกันนะครับนะเพศชายนะครับ มีกล้ามเนื้อนะครับ เป็นมัดรูปร่างสูงใหญ่ มีเสียงห้าว มีพัฒนาการทางอวัยวะเพศนะครับ มีหนวด มีเครานะครับ มีขนขึ้นที่อวัยวะเพศและรักแร้ อัณฑะเริ่มผลิตอสุจินะครับ นี่คือ พัฒนาการของเพศชาย ต่อไปมาดูเพศหญิงมั่งครับนะพัฒนาการของเพศหญิงการเปลี่ยนแปลงก็คือหน้าอกขยายนะครับ รูปร่างทรวดทรงมีสัดส่วนนะครับ มีประจำเดือน สะโพกขยาย มีขนขึ้นที่อวัยวะเพศและรักแร้นะครับ มาดูการเปลี่ยนแปลงทางด้านจิตใจบ้างนะครับ มีความสนใจเพศตรงข้าม สนใจการแต่งกายที่ทันสมัยนะครับ รักเพื่อนตามใจเพื่อนนะ ไม่ชอบให้ใครมาบังคับเคี่ยวเข็น รำคาญและชอบวิตกกังวลนะครับ นี่คือด้านจิตใจนะครับ มีการเปลี่ยนแปลงด้านจิตใจ การเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงทางด้านอารมณ์นะครับ อารมณ์เนี่ยเปลี่ยนแปลงเร็วอ่อนไหวง่ายนะครับ ชอบเพ้อฝันนะ ควบคุมพฤติกรรมไม่ให้แสดงอารมณ์รุนแรง และทำตามใจตนเองนะครับ ยอมรับเพื่อนและความแตกต่างระหว่างบุคคลนะครับ อันนี้นะการยอมรับเพื่อนเนี่ยนะครับ ก็คืออ่าเห็นเพื่อนเป็นไอดอลหรือเพื่อนเนี่ยทำดีนะครับ เป็นผู้นำก็จะยอมรับเพื่อนเข้ามาอยู่ในกลุ่มหรือชื่นชมนะครับ ยกย่องเพื่อนนะครับ นะ การเปลี่ยนแปลงทางด้านสังคมบ้างนะครับนะต้องการยอมรับจากเพื่อนนะครับ การยอมรับจากเพื่อนชอบแสดงออกชอบโชว์ออฟนะครับ ถ้านักเรียนต้องการยอมรับจากเพื่อนนักเรียนง่ายนิดเดียวเรียนให้เก่งตั้งใจเรียนนะครับ มีน้ำใจนะเพื่อนๆก็ยอมรับแล้วนะครับ ชอบเลียนแบบเพื่อนนะครับ คนไหนทำดีนะครับ ชอบเขาเป็นไอดอลก็จะไปเลียนแบบเขา หรือชอบเลียนแบบการแต่งตัวคำพูดคำจาเนี่ยประมาณนี้นะครับ ยอมรับความคิดเห็นของเพื่อนเริ่มนะครับ เริ่มมีการยอมรับนะ ความคิดเห็นของเพื่อน เพื่อนแสดงออกมาก็ยอมรับเอามาคิดเอามาพิจารณานะครับ นี่คือการเปลี่ยนแปลงด้านสังคม ต่อไปมาดูนะครับ การดูแลตนเองด้านร่างกายบ้างนะครับ เพศชายอย่างอาบน้ำอย่างน้อยวันละสองครั้ง เช็ดตัวและ อ่าทำความสะอาดอวัยวะเพศนะ ให้แห้งนะครับ เช็ดนะ สวมกางเกงนะครับ กางเกงในที่ไม่เปียกชื้น ใส่เสื้อผ้านะครับ ของเราไม่ใส่ร่วมกับผู้อื่นนะครับ หลังขับถ่ายปัสสาวะอุจจาระควรทำความสะอาดอวัยวะเพศทุกครั้ง ระมัดระวังไม่ให้อวัยวะเพศได้รับการกระทบกระเทือนอย่างแรงนะครับ เมื่อมีความต้องการทางเพศควรหาทางออกนะครับ ที่ถูกต้องเช่น เล่นกีฬานะครับ ดูหนังฟังเพลงนะครับ หรือว่าเล่นดนตรีก็แล้วแต่นะครับ นะหากมีอาการผิดปกติเกี่ยวกับอวัยวะเพศควรรีบปรึกษาแพทย์นะครับ เพื่อทำการรักษาทันที อ่า นะครับ ด้าน ต่อไปใบงานนะครับครูออฟให้ใบงานละ นะ คำสั่งนะครับให้นักเรียนเขียนสรุปนะครับการเปลี่ยนแปลงเมื่อเข้าสู่วัยรุ่นตามเพศของตนเอง และวิธีปฏิบัติที่เหมาะสมนะลงในตารางสิบคะแนน นักเรียนมาดูการเปลี่ยนแปลงด้านร่างกายนักเรียนเขียนมาสามข้อมีการเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างนะครับการเปลี่ยนแปลง นะครับของตัวเองนะของเพศเองตัวเองนะไม่ใช่หนูเป็นผู้ชายแล้วไปบอกว่ามีการเปลี่ยนแปลงหน้าอกขยายขึ้นอย่างนี้ไม่ใช่นะนักเรียนนะครับของตัวเองวิธีการปฏิบัติที่เหมาะสมนะครับนักเรียนดูนะเขียนลงไปนะครับทั้งด้านร่างกายจิตใจอารมณ์และสังคมนะครับมีคะแนนให้สิบคะแนนคำตอบนะครับหาเอาใน คลิปนะครับด้านบนนะครับ ต่อไปนะครับคุณครูขอจบการเสนอนะครับการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้นะครับแล้วพบกับคุณครูใหม่ได้นะครับ นะ บ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าครับเด็กๆ